แล้วปีหน้าเนี่ยยังไง ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ท้าทายอีกหนึ่งปี ซึ่งเราก็จะต้องเตรียมการกันไว้ก่อนที่จะไปทำธุรกิจเศรษฐกิจและการตลาด เป็นฐานของการเตรียมการในเรื่องของการที่เราจะมุ่งหน้าต่อไปในปีที่จะถึงนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ biz genius ครับสรรสาระความรู้ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจและแนวคิดที่น่าสนใจทางการตลาดนะครับปกติคุณผู้ฟังก็จะฟังกันเป็นประจำในเวลาประมาณนี้ครับ สี่โมงครึ่งจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับวันจันทร์เราคุยกันที่วิทยุจุฬาครับ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นคลื่นวิทยุก็ได้แต่ว่าคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า นั้นก็เป็นแค่ทางหนึ่งนะครับแต่เป็นทางหลักของเราท่านฟังได้ทางออนไลน์นะครับในเรื่องราวของความรู้ธุรกิจเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับเอามาพูดคุยกันเป็นประจำครับมีคุณเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะครับแล้วก็มีผมเอกก์ ภทรธนกุลนะครับจากภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาครับวันนี้เราเอาเรื่องราวต่างๆมาอัปเดตพูดคุยกันเหมือนเคยนะครับแล้วก็คงจะได้นำประเด็นสำคัญก็คือว่าแล้วปีหน้าเนี่ย ยังไงนะครับมาเล่าสู่กันฟังตั้งแต่ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นสัปดาห์ท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าสู่เรื่องโลกของ Festive Season หรือโลกของการที่เราต้องเฉลิมฉลองมีเทศกาลในมุมของการตลาดเองก็เป็นโอกาสดีในการกระตุ้นให้เกิดการซื้อรัฐบาลเองก็มีนโยบายในการกระตุ้นให้เกิดการใช้การจ่ายเพื่อให้เกิดการ บริโภคอุปโภคนะครับมากขึ้นในประเทศรวมถึงเอกชนเองก็มีกิจกรรมที่น่าจะสนุกสนานในมุมหนึ่งแต่ว่าก็เป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยรวมถึงในมุมของการแข่งขันอันนี้อีกมุมหนึ่งก็คือจะมีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นนะครับในช่วงที่กำลังจะถึงนี้แล้วมากกว่านั้นคือปีหน้าก็จะเป็นปีที่ท้าทายอีกหนึ่งปีซึ่งเราก็จะต้องเตรียมการกันไว้เพราะฉะนั้นก็ขอเปิด ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปที่เราจะคุยกันในประเด็นของการที่ต้องเตรียมการนะครับที่เราจะพัฒนาตัวเองเตรียมการมีเลนส์มีภาพเห็นชัดมากขึ้นก่อนที่เราจะเดินทางไปสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับหรือปีม้าซึ่ง ถ้าม้าเดินช้าก็คงเหนื่อยนะครับแต่ถ้าม้าวิ่งฉิวก็คงจะดีงั้นก็คุยกันในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็นำเรื่องที่อยากจะมาคุยกับท่านในวันนี้เนี่ยก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นฐานของการเตรียมการในเรื่องของการที่เราจะมุ่งหน้าต่อไปในปีที่จะถึงนี้ สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยโดยท่านนายกสมาคมดอกเตอร์บุรินทร์รัตนสมบัตินะครับแล้วก็ทีมกรรมการสมาคมก็นั่งคุยกันนั่งคิดกันจริงๆจะมีงานใหญ่ในวันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับที่สามย่านมิตรทาวน์ก็เรียนท่านก่อนว่าถ้าท่านฟังรายการของเราอยู่สามารถจะไปร่วมงานวันนักการตลาดแห่งประเทศไทยได้ หนึ่งปีนักการตลาดทั่วประเทศจะรวมตัวกันหนึ่งครั้งแล้วก็เจอกันที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับในปีนี้ชั้นห้าฮอลล์ใหญ่ มีตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ซึ่งหลายท่านก็ถามว่าทำไม ท่านที่มาในงานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับคำตอบก็คือว่าพลังงานเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจมากอยู่แล้ว แล้วก็เป็นกระทรวงสำคัญทางเศรษฐกิจ แต่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานท่านปัจจุบันเนี่ยเป็นอดีตนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเองด้วย ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะได้มาฟังอดีตนายกสมาคมการตลาด พบกับท่านนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยทั้งสองท่านเนี่ย ตัวท่านรัฐมนตรีเองเป็นอดีต ซี อี โอ ของปตท. ส่วนท่านนายก ปัจจุบันนายกสมาคมการตลาดเนี่ยครับท่านก็เป็นผู้บริหารระดับสูงของปตท.ในเรื่องของธุรกิจใหม่ เพราะฉะนั้นก็คงจะได้เห็นว่าในฝั่งเอกชนเองท่านก็มีความรู้เต็มที่นโยบายภาครัฐก็มาเต็มที่อยู่ในแวดวงการตลาดกันเต็มที่ก็จะมาขยำแล้วก็คุยให้ท่านฟังวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับนอกจากท่านอดีตท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านปัจจุบันแล้วยังมีท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะครับซึ่งก็คือดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ซึ่งเป็นอดีตอาจารย์อยู่ที่ศศินทร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยถ้าอาจารย์เป็นนักการตลาดมือฉมังอยู่แล้วก็จะมาคุยกันในงานวันนั้นวันที่ ยี่สิบแปด ว่ามีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีข้างหน้าต้องมองประเทศไทยมองเลนส์มองตลาดอย่างไร ดร.สมชาติพิสิทธิ์ชัยชาญแล้วก็ผมเองก็จะขึ้นเวทีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะคุยกันว่าแล้วในแง่ของการฟันธงการตลาดไทยในปีหน้าเนี่ยฟันธงเป็นตัวเลขเป็นข้อๆเป็นเรื่องราวอะไรสำคัญที่สุดอะไรสำคัญรองลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรบ้างลูกค้าจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ธุรกิจอะไรที่น่าจะมีโอกาสโตมากที่สุดในปีที่จะถึงนี้ มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังมากที่สุดในปีที่จะถึงนี้พวกนี้เนี่ยแง่มุมต่างๆมิติทั้งหลายน่าฟังทั้งสิ้นรวมถึงวิทยากรอีกมากมายที่จะไล่เรียงกันมานะครับในงานวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้ท่านสนใจท่านเข้าไปที่เพจหรือเว็บไซต์ของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยได้ แต่พอพูดถึงสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยก็ขอนำเรียนท่านว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับท่านนายกสมาคมเองแล้วก็กรรมการสมาคมก็ร่วมมือกันในการที่จะบอกว่าต้องเตรียมการอย่างไร ในการที่จะไปสู่อนาคตนะครับโดยที่เป็นพื้นฐานก่อนก่อนจะมาเจองานวันจริง มีประเด็นที่อยากเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกก็คือว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่า เอ ไอ เป็น tools แล้วเป็น tools ที่สำคัญของนักการตลาด อยากทำโปสเตอร์ อยากทำคลิปวิดีโอ อยากทำเพลง อยากทำเครื่องมือ อยากทำ message อยากทำอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวของกิจกรรมทางการตลาด ก็ขอให้ ท่านนั้นเนี่ยได้ใช้ เอ ไอ เป็น tools ที่ดี ประเด็นที่มากกว่านั้นก็คือว่า เราก็ทำมาได้สักพักหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเราทำได้ค่อนข้างจะขึ้นมือ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มทำจริงจังต้องเริ่มทำแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรื่องการใช้ เอ ไอ เอ ไอ Tools เนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ปีหน้าเราฟันธงไว้ว่า เทรนด์ของ เอ ไอ Tool จะเป็นเรื่องปกติ แต่ เอ ไอ Team จะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่ เอ ไอ Tool นะครับ จะเป็น เอ ไอ Team หมายความว่าอย่างไร ใช้เครื่องมือในการปรับปรุงโปสเตอร์ คลิปวิดีโอ ทีวี commercial การคิดข้อความใหม่ๆ อันนี้ Tools ในปีที่แล้ว ทีมคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ให้เขามาเป็นเครื่องมือ แต่เขาต้องมาเป็นสมาชิกในทีมในการคิดงานการตลาด รวมถึงเขาสามารถทำตัวเองเป็นลูกค้าได้ด้วยซ้ำ เพราะเขาเป็นปัญญาประดิษฐ์ มนุษย์นี่มีปัญญา และปัญญาทำให้มนุษย์ต่างกับสิ่งอื่น แต่ถ้าสมมติว่าปัญญาสามารถประดิษฐ์ได้ ดังนั้นเราก็ควรจะใช้ประโยชน์จากการที่เรามีปัญญาที่ประดิษฐ์ขึ้นมาได้ เช่น ถ้าสมมุติว่าท่านอยากจะสัมภาษณ์ลูกค้าในอนาคต แทนที่จะสัมภาษณ์ลูกค้าเฉยๆ ก่อนที่จะสัมภาษณ์ลูกค้า ท่านปรับ เอ ไอ ให้มีลักษณะพฤติกรรม มีบุคลิกภาพ มีวิธีคิดคล้ายๆลูกค้า แล้วลองถามเขาดูดีไหมว่าถ้าทำแคมเปญแบบนี้ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ เขาจะสนใจหรือไม่สนใจ เขาจะบอกต่อหรือไม่บอกต่อ ใช้ เอ ไอ หลายๆยี่ห้อ เพราะจริงๆแล้วเขาอยู่ในรูปแบบการคิดที่ไม่ค่อยเหมือนกัน มาลองปรับตัวเองเป็นลูกค้าแล้วตอบคำถาม แบบสอบถามในอนาคตเนี่ย แทนที่จะถามลูกค้าอย่างเดียว อาจจะถาม เอ ไอ ที่ทำตัวเป็นลูกค้าก็ได้นะครับ ว่าแบบสอบถาม ยี่สิบ หน้าเนี่ย เอ ไอ ที่ทำตัวเป็นลูกค้าจะตอบว่าอะไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยการคิดเชิง เอ ไอ จะไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือ แต่จะทำให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการคิดงานต่างๆ เชิงการตลาดมากขึ้น เวลาที่เรามองภาพนี้เราจะเห็นว่าเออถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะลดการจ้างคนลงได้ในอนาคต เราอาจจะลดเวลาของการทำงานของคนที่เป็นทีมของเราลงได้ในอนาคต เพราะเรามี team member คือสมาชิกในทีมคนใหม่ แต่เป็น เอ ไอ เสียแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยการ groom เอ ไอ ให้มีลักษณะเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำได้ดีขึ้น แล้วก็มีลักษณะคล้ายคนบางทีเนี่ย groom เอ ไอ ให้มีลักษณะเป็นลูกศิษย์สมมติเป็นอาจารย์นะครับ ท่านก็ groom เอ ไอ ให้มีลักษณะเป็นลูกศิษย์ซึ่งอาจารย์หลายคนอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าอย่าว่าแต่ขายของซื้อของทำการตลาดเลย แค่สอนหนังสือเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวิธีการพูดแบบเราทำให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยเข้าใจหรือไม่ อาจารย์ที่เก่งๆด้าน เอ ไอ ก็ groom เอ ไอ ขึ้นมาเป็นเด็กรุ่นใหม่ น้องรุ่นใหม่ แล้วก็ลองสอนให้ เอ ไอ ฟัง แล้วก็ถามเขาว่าเขาเข้าใจว่าอะไร ฟังรู้เรื่องไหม แล้วอาจจะได้ผลว่า อ๋อ ที่อาจารย์เข้าใจว่าอาจารย์พูดครบ แต่มันเร็วเกินไปเด็กฟังไม่รู้เรื่อง หรืออาจารย์ใช้คำที่เป็นคำโบราณเกินไป เด็กไม่เข้าใจคำว่าอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ เด็กที่กำลังฟังอาจารย์อยู่นั้นเนี่ย อาจารย์ใช้ภาษาที่ advance มากเกินไป เด็กกลุ่มนี้ยังไม่ได้เรียน calculus พออาจารย์พูดภาษา calculus ปรากฏว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้เรียนมา เขาจะงงนะจุดนี้นะ อาจารย์ต้องอธิบายเพิ่ม รูปแบบการคิดเชิงอาจารย์กับนิสิตหรืออาจารย์กับลูกศิษย์เมื่อสักครู่นี้สามารถใช้กับการสื่อสารการตลาดระหว่างองค์กรกับลูกค้าได้ ทำกิจกรรมนี้ลูกค้าจะเข้าใจไหม ใช้ message นี้ที่เป็นสโลแกนใหม่ ใช้เป็นภาษาอังกฤษอาจารย์ ลูกค้าจะเข้าใจไหมนะครับ คนที่ฟังอยู่จะเข้าใจไหม บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเพราะอะไรจะแก้ตรงไหนดี รูปแบบการคิดเชิงนี้จะเป็นรูปแบบการคิดเชิงใหม่ในการใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์ทางการตลาดมากขึ้น ในปีที่จะถึงนี้ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่สมาคมการตลาดพูด แล้วก็บอกว่าต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้ เรื่องที่สองคือ เอ ไอ เนี่ยครับ เป็นเรื่องหนึ่งก็จริง แต่ว่า เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่จะกลายเป็น teammate แต่ตัวองค์กรเองก็ต้องมีแบรนด์ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเรามีแบรนด์อยู่ในองค์กร เราก็ต้องมาทั้งทำงานเรื่องของ brand management คือการจัดการแบรนด์ แบรนด์เราจะกลายเป็น พัฒนาให้พรีเมียมมากขึ้น แบรนด์มีด้วยกัน ห้า แบรนด์ในองค์กร แบรนด์ไหนจะทำหน้าที่เป็น cash cow คือเป็นแบรนด์ที่หาเงินเข้ามาในองค์กร แต่แบรนด์ไหนจะสร้าง growth คือสร้างการเจริญเติบโต ไม่ได้เห็นตัวเงินวันนี้แต่เห็นตัวเงินในอนาคต แบรนด์ไหนจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เกิด sustainability คือเป็นภาพลักษณ์ด้านของความยั่งยืนของสังคมและชุมชนและสิ่งแวดล้อม เราก็จะมีการกำหนดบทบาทของแบรนด์ในแง่มุมต่างๆไว้ นั่นก็คือเรื่องที่ขออนุญาตเล่าให้ท่านฟัง สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยบอกว่า Brand management คือทำให้กลมกล่อมเหมาะสมนะครับ เป็นไปตามแผน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ปีหน้าจะไม่ใช่ปีแห่ง Brand Management Brand Management จะเป็นแค่ basic แต่ Brand Movement จะเป็นเรื่องใหญ่ คำว่า Movement คือการขับเคลื่อนสังคม เราเริ่มเห็นแบรนด์ที่ทำเรื่องของ Movement คือการขับเคลื่อนสังคมไปในทางที่ดีขึ้น คือไม่ได้แค่มาบริหารจัดการให้แบรนด์ตัวเองสร้างกำไรอย่างเดียว แต่สามารถสร้างสิ่งดีๆ และสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พาตาโกเนีย พาตาโกเนียเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ใช้แบรนด์ไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของการสร้าง profit หรือกำไรเท่านั้น แต่ใช้ในการขับเคลื่อนสังคมในแง่มุมที่หลากหลาย แบรนด์พาตาโกเนียเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเจ้าแรกๆในโลกที่กล้าบอกกับคนว่า ถ้ายังใช้ได้อยู่แล้วมันยังไม่เสีย มันยังไม่ขาด มันยังไม่ดูแย่ขนาดนั้น พาตาโกเนียไม่แนะนำให้ซื้อของใหม่นะครับ ให้ใช้ของเดิม เสื้อเนี่ย การที่เราซื้อด้วยแฟชั่นแบบ fast fashion คือซื้อแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนตามแฟชั่น สองสัปดาห์เปลี่ยนตัวหนึ่งซื้อเสื้อกันใหญ่โตเนี่ยท้ายที่สุด ท่านรู้ไหมว่ากระบวนการทำให้เกิดเสื้อผ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง มันผ่านกระบวนการที่มีของเสียมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นตลอดเส้นทางนะตั้งแต่การได้มาซึ่งใย เพื่อจะเอามาทำผ้าการย้อมสีการย้อมผ้าการใช้น้ำครับการปล่อยมลภาวะครับมีของที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ในกระบวนการผลิตมันห้ามไม่ได้มันกว่าจะได้เสื้อผ้าออกมาเนี่ยมันมีกระบวนการต่างๆเหล่านี้อยู่รวมถึงแรงงานทรัพยากรที่ใช้ในการสร้างเสื้อสร้างผ้าขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยของไม่เสีย ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ซื้อของที่คงทนคงทนอย่างไรคือทำเสื้อผ้าให้คงทนตัดเย็บอย่างดีครับสีสันใส่เข้าไปแล้วมันไม่ดูเก่านะครับออกไปนอกบ้านไม่น่าเกลียดครับดังนั้นเนี่ยใช้ไปเนี่ยใช้ได้นานๆซื้อทีเดียวใช้นานๆถ้าไม่เสียไม่ขาดก็อย่าเพิ่งซื้อใหม่ครับแนวคิดประมาณนี้เนี่ยพาตาโกเนียไม่ได้ทำแค่การบริหารจัดการแบรนด์ตัวเองให้โดดเด่นเท่านั้นแต่พาตาโกเนียกำลังพยายามทำให้เกิดการคิดเชิงใหม่ในการซื้อเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่น การทำแบบนี้ทำให้สังคมมีการพูดถึงในเรื่องของความสำคัญของการที่เราจะลดการใช้เสื้อผ้าและการซื้อเสื้อผ้าใหม่ลงหากไม่จำเป็น การทำแบบนี้ทำให้มลภาวะลดลง การทิ้งของเสียออกจากโรงงานมีมากขึ้นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพราะ เมื่อปลายทางมีความต้องการน้อยลง ต้นทางก็ผลิตน้อยลงโดยอัตโนมัติแต่กำไรยังมีอยู่นะครับ เพราะพาตาโกเนียสามารถตั้งราคาสูงได้จากเรื่องราวที่เล่าในเรื่องของ Brand Storytelling เมื่อสักครู่นี้ เศรษฐกิจธุรกิจก็ยังอยู่ได้ แต่ทำลายสิ่งแวดล้อมและสังคมน้อยลง แนวคิดประมาณนี้มันก็จะเกิดขึ้น เราก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับปรุงงาน ไม่ใช่แค่ตัวปาตาโกเนีย แต่ปาตาโกเนียทำให้แบรนด์อื่นๆมีแรงกระเพื่อมในการทำสิ่งดีให้กับสังคมมากขึ้น รูปแบบการคิดอย่างนี้ไม่ใช่ brand management ธรรมดา แต่เป็นรูปแบบการคิดที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเรียกว่า Brand movement ครับ คือนำแบรนด์ไปขับเคลื่อนสังคม ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็จะมีข่าว ที่เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการประกวด นางงามระดับโลกครับ เราก็จะเห็นว่าแน่นอนมันมี Miss Universe ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ซึ่งมาจัดในประเทศไทยปีนี้ วันนี้ไม่คุยเรื่องดราม่านะครับ ต้องรอคุณเล็กก่อน เชื่อว่าคุณเล็กจะได้ลงลึกแล้วก็คุยแล้วก็มาคุยกันเรื่องของดราม่าของ Miss Universe ได้ แต่มันก็จะมีเวทีอื่นๆ คู่แข่งของ Miss Universe คือ Miss World ซึ่ง Miss World เนี่ยครับ จะมีความค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการทำ brand movement การประกวด Miss World เนี่ยโอ้โหใช้เวลายาวนานมากเลยคือไปแล้วต้องเก็บตัวเก็บตัวต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องโชว์ให้เห็นว่าจะสามารถแสดงศักยภาพในการพัฒนาสังคมยังไงครับจะเอาเงินที่ได้ไปนี่ไม่ใช่ให้เงินเฉยๆเป็นเงินเพื่อไปบำรุงโครงการเพื่อสังคมแก่ Miss World นะครับเงินรางวัลที่ตัวเองเก็บไว้อะก็มีส่วนหนึ่งแต่ไม่เยอะแต่เงินที่ให้ก้อนใหญ่กว่าคือเงินที่เอาไปใส่ในโครงการของคนที่ได้รับตำแหน่ง Miss World เพื่อไปพัฒนาสังคมต่อ เพราะ Miss World เขาคิดว่าแบรนด์ของเขาไม่ใช่เรื่องของการสร้าง profit อย่างเดียวแต่เขาต้องการสร้างความแตกต่างที่มีความชัดเจนว่าการขับเคลื่อนสิทธิสตรีนั้นเนี่ยขับเคลื่อนผ่านเรื่องของการสร้างสรรค์สังคมและสิ่งแวดล้อมดังนั้นเนี่ยสตรีที่เข้ามาร่วมประกวดจึงมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนในเรื่องของสิ่งสังคมและสิ่งแวดล้อมต่อทำให้แบรนด์ Miss World มีลักษณะเป็นแบรนด์ movement มากกว่าแบรนด์ management ในประเทศไทยเองในหลายๆองค์กรที่ทำแบรนด์ movement ได้ดีนะครับ อย่างเช่น เอส ซี จี ทำแบรนด์ movement ได้ดีมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการ movement ทำให้สังคมเข้าใจในเรื่องของ sustainability เรื่องของ circular economy รวมไปถึงเรื่องของ innovation ซึ่ง เอส ซี จี มักจะพูดก่อนเสมอ ยี่สิบ ปีที่แล้วคำว่า innovation แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ เอส ซี จี ก็ขอพูดขึ้นมากระเพื่อมสังคมครับ แล้วก็มีคำว่า sustainability กว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วก็จำไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยคนเข้าใจมากน้อยแค่ไหน แต่เข้าใจว่าเข้าใจน้อยมาก แต่ เอส ซี จี ก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่พยายามขับเคลื่อนในเรื่องของ sustainability จนวันนี้เนี่ยครับผ่านไป ยี่สิบ ปีโดยประมาณคำว่า sustainability เป็นคำปกติมากที่เราพูดคุยกันในแวดวงธุรกิจ แวดวงสังคม หรือเรื่องราวต่างๆ แล้วกลายเป็น a must คือเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมี ไม่ใช่แค่มีแบบ good to have คือมีก็ดีนะครับแบบเดิมอีกต่อไปงั้นแบรนด์ เอส ซี จี จึงเป็นแบรนด์ไทยที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการขับเคลื่อนสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็เป็นเช่นนั้นเองนะครับ คือเราเชื่อเรื่องของการขับเคลื่อนสังคม คำสังคมมีปัญหาจุฬามีคำตอบ วันนี้เนี่ยมีประเด็นปัญหาเชิงสังคมหลากหลายมากเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเรามีประเด็นปัญหาเรื่ององค์ความรู้ด้านนมครับมีคนเข้าใจเรื่องของคุณภาพของนมผิดเพี้ยนไป คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำโดยท่านคณบดีก็ออกมาทันทีแล้วก็มาอธิบายแก่สังคมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของคุณภาพของนมและนมเนี่ยคือมันมีองค์ความรู้อะไรอย่างไรบ้างในเชิงวิทยาศาสตร์ แนวคิดอย่างนี้มีความสำคัญมากในการขับเคลื่อนสังคม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงไม่ได้ทำแค่ brand management แต่ทำเรื่องของ brand movement วันนี้น้ำท่วมนะครับ แล้วก็น้ำท่วมใหญ่มาก บริเวณสงขลาหาดใหญ่นั้นเนี่ยนะครับ มีการประกาศอพยพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมากกว่านั้นคือถ้าเทียบกับปี สี่สาม ซึ่งเคยน้ำท่วมใหญ่ไปครั้งหนึ่ง น้ำท่วมครั้งนี้ใหญ่กว่าครั้งนั้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีหน้าที่นำองค์ความรู้และความช่วยเหลือลงไปนะครับ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ซึ่งจริงๆ จุฬาเองมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับมอ ที่หาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมขับเคลื่อนแล้วก็ช่วยเหลือกัน เพราะว่านี่คือ Brand movement ไม่ใช่แค่ Brand management ตัวที่สาม ซึ่งสำคัญมากเช่นเดียวกัน คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำอะไรที่โดดเด่นแตกต่าง เราจะเรียกว่า competitive advantage หรือ competitive edge ครับ competitive คือแข่งขัน edge แปลว่าขอบ เป็นขอบที่ชนะคู่แข่ง เราเรียกว่า competitive edge วันนี้เนี่ยจะมีคำศัพท์ใหม่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับนำคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งคำเลย คือคำว่า chaotic advantage หรือ chaotic edge chaos แปลว่าวุ่น ยุ่ง งง วน คือมั่วนะครับ chaos คือมั่วไปหมดเลย chaotic advantage แปลว่าอะไร แปลว่าคนเนี่ยจะได้มีความได้เปรียบ หรือมีขอบที่ชนะคู่แข่งได้ ก็ต่อเมื่อท่านทนความยุ่ง วุ่น วน งง นะครับ คือ chaotic moments คือมันงงไปหมดแล้ว นโยบายใหม่ของรัฐจะเข้าไหม จะเปลี่ยนรัฐบาลหรือไม่เปลี่ยนยังไง แต่เลือกตั้งแน่นอน แต่คนที่จะเลือกเข้ามาเป็นใคร ใครจะมารวมกับใคร อันนี้คือการเมืองในประเทศ เศรษฐกิจ ตอนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านมีนโยบายเปลี่ยนแปลงไปมา แต่ในขณะเดียวกันเองศาลสูงสหรัฐคือ Supreme Court ก็อาจจะออกมา แล้วก็สามารถที่จะกดดันหรือรูก็คือสั่งการให้ผลของการพูดเรื่อง tariff เนี่ยเป็นโมฆะไป ขณะเดียวกันเองอินเดียก็กำลังเติบโตขึ้นจีนเองก็กำลังมีปัญหาหรือเปล่าหรืออย่างไร คือตอนนี้เนี่ยเรียนว่าวุ่น งง วน มั่วนะครับ คือถ้าองค์กรใดก็ตามสามารถทนกับความงงงงมั่วมั่วกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้นี้ ก็จะกลายเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จเพราะโดดเด่นแตกต่างกับคู่แข่ง เราก็เลยบอกว่าเป็นแนวคิดที่ชื่อว่า chaotic advantage หรือ chaotic edge นะครับ ไม่ใช่ competitive edge ปกติอีกต่อไป อีกหนึ่งหัวข้อที่สมาคมการตลาดพูดไว้คือ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการเล่นดราม่ากันเยอะมากในเชิงการตลาด คือเอะอะดราม่าดราม่าช่วงที่ผ่านมาที่ก็เห็นว่านอนอต่อเต่าก็มีชอบมีชื่อเล่นนะครับเป็นตัวย่อนะครับออกมาเป็นดราม่าแล้วคนก็ดราม่าดราม่านะครับแล้วก็คุยเรื่องของดราม่ากันค่อนข้างเยอะมาก สิ่งที่ตามมาก็คือว่า สมัยก่อนบอกว่าทำดราม่าก็ได้การตลาดไปด้วยนะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า drama queen ครับ drama queen แต่หลังๆเนี่ยท่านจะเห็นว่า เราเริ่มเห็นประเด็นที่เกิดขึ้นกับแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งคือโพเอ็มนะครับหมอมุก แล้วก็ท่านก็จะเห็นว่า พอเริ่มต้นเนี่ยกลายเป็น drama queen คือคนก็แบบ โอ้เข้าไปไวรัลพูดคุยปั๊บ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 พอเริ่มโด่งดังสักพักหนึ่งปรากฏคนเริ่มหาข้อมูลข้อเท็จจริง แล้วก็เห็นว่า ไม่ใช่แล้วคนที่สร้างดราม่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ทำตัวไม่เหมาะสมหรือเปล่า แล้วถ้าทำแบบนี้แล้วมันเกิดดราม่าแล้วตัวเองได้ประโยชน์เนี่ยคนก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ไม่แฟร์กับแบรนด์ แล้วก็คนที่เป็นชาวเน็ตทั้งหลายก็ไปบอก TikTok ว่าประเด็นที่หมอมุกซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันนี้ข้อเท็จจริงพูดได้เลยนะครับ เกิดขึ้นนั้นเนี่ยดูไม่ค่อยแฟร์แล้วก็พฤติกรรมอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ขอให้ยึดรางวัล นะครับเขาได้รางวัล TikTok Award TikTok ก็ขอยึดกลับคืน สาเหตุเพราะว่าสิ่งที่เขาสร้างดราม่าขึ้นมาหนึ่งไม่ออร์แกนิก สองไม่เหมาะสม <coughs> เรื่องที่อยากเล่าให้ท่านฟังเนี้ยคืออะไร สิ่งที่อยากเล่าให้ท่านฟังคือ ต่อไป drama queen จะเปลี่ยนครับ จาก drama queen เป็น drama quality คือ สร้างดราม่าได้แต่ต้องมีคุณภาพ เป็นดราม่าที่สร้างสรรค์สังคมมากขึ้น เป็นข้อเท็จจริง ถูกต้อง เหมาะสม ไม่มั่วนะครับ เรื่องพวกนี้มีความสำคัญมาก งั้น drama queen เนี่ยจะกลายเป็น drama quality การสร้างดราม่าสร้างได้ต้องมีคุณภาพและเหมาะสมถูกต้องด้วย และเป็นข้อเท็จจริงด้วย อันนี้คือปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้น จริงๆ สมาคมการตลาดพูดไว้มากกว่านี้ แต่ว่าผมสรุปตัวสำคัญสำคัญที่เป็นเทรนด์ในปีหน้าไว้อย่างรวดเร็วประมาณ สี่ เรื่องในรายการของเราวันนี้ เพื่อให้เป็นฐานในการพูดคุยต่อในอีกหลายสัปดาห์นะครับ ถ้าท่านจับประเด็นที่คุยมาตั้งแต่ตอนต้นได้จะเห็นว่าผมเนี่ยเรียงลำดับตัวอักษร จาก เอ ไอ ทู เป็น เอ ไอ Team คือตัว A จาก Brand management เป็น Brand movement คือตัว B จาก Competitive Edge เป็น Chaotic Edge คือตัว C และ Drama Queen เป็น Drama Quality คือตัว D A B C D สี่เสาสำคัญนะครับ ในการที่เราต้องรู้ไว้ก่อน เพื่อจะได้เตรียมการฐานที่แน่นก่อนที่จะไปทำธุรกิจเศรษฐกิจและการตลาดในปีหน้าที่จะถึงนี้ เรื่องราวเหล่านี้การอัปเดตสิ่งที่น่าสนใจแบบนี้เกิดขึ้นในรายการของเราที่ biz genius นะครับ สัปดาห์หน้า biz genius จะกลับมาพบกับท่านเหมือนเดิม คุณมนชัยกับผมจะนั่งคุยกัน และอาจจะลงลึกในเรื่องของเทรนด์ต่างๆ สิ่งสำคัญคือวันศุกร์นี้จะมีวันนักการตลาดแห่งประเทศไทยที่สามย่านมิตรทาวน์เราจะไปเก็บเกี่ยวข้อมูลจากงานสามย่านมิตรทาวน์มาเล่าสู่กันฟังในรายการของเราด้วย ติดตามรายการของเราทุกวันจันทร์นะครับ สี่โมงจนถึงสี่โมง สี่โมงครึ่งจนถึงห้าโมงขออภัยครับ ที่วิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ ซี ยู Radio ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ผมเอกก์ ภทรธนกุล ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ